สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เล่นท่ายากพี่น้อง ลงบ่อเลยมิดเลยครับ ลงบ่อมิดเลย หัวทิ่มเลยพี่น้อง เริ่มแข็งแล้ว วิธีแก้ครับวิธีแก้ มิดไม่มิดดูเนาะ ดูเอา โหดไม่โหด 39 หมื่นเอาไปเลย ดูการทำงานครับนะ หัวทิ่มเลยเนาะ หัวทิ่มหัวแทงเลย ปั๊มเดิมเครื่องเดิมครับ โหดไม่โหดดูเอา ทำงานได้ครับแข็งแกร่ง เดินลงบ่อพี่น้องที่นี่ ไม่ได้แทงดู บ่อเก่าไม่แทงดู มิดเลยแอร์เย็นครับแต่ว่ายังไม่เปิดเช้า โอ้ เล่นนั้น ลงไปในบ่อทีนี้มัน ตรงมุมนี่มันเจอดินอ่อนครับนะ ก็เลยต้อง เจอท่ายากหน่อย ไม่มีโหลดพี่น้อง โอ้เริ่มแข็งกันตรงนี้แข็งอยู่ แข็งอยู่ครับแข็งอยู่ ฝั่งนู้นแข็งอยู่ครับนะ ปกติไม่เป็นไรตรงนี้ เดินลงไปเลยมิดเลย นี่ครับลักษณะบ่อเก่า จะทะลวงแล้วนะ เดี๋ยวจะ เดินดูครับนะ เลนมีเลนอยู่ประมาณ50 เซน60 เซน เดี๋ยวจะกดดูครับกดตัวลอยเลย เอา กดตัวลอยแล้วน้อง ลงไปแล้วครับ เอา <laughs> นี่ วิธีแก้ครับ วิธีแก้ <laughs> วิธีแก้นะพี่น้อง เอา 39 หมื่นเอาไปเลยครับ แข็งแกร่งครับ แข็งแกร่ง <laughs> เอา เอ๊ะ ทำไมสมองตรงนี้ จะเจอสมองไหมนะ เดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไรครับ เอา แข็งไหม สบายมากครับ นี่ โอเคครับ เอ๊ะ ทางลงมันดันเป็นโคลน นี่ครับ แต่มันแข็งโป๊กพี่น้อง <coughs> ที่จัดให้ครับนะ เกือบไปแล้วพี่น้อง แก้กันวุ่นวายเลย นี่ครับ โอ้ ทำไมมัน เคลียริ่งบ่อปลาเก่าครับนะ นี่ ลงไปก็เลยเรียบร้อยเลย สนใจปล่อยครับนะ 39 หมื่นพี่น้อง อ่ะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ